แหม ตัวอะไรไม่รู้แต่รู้ๆวาซาบิอยู่กับเขา แม่โอ้ยจ้วงวาซาบิเป็นโอ้โห
ลงมาถ่ายกู นี่
โอ้ยเอาวาซาบิโปะเป็นข้าวปั้นเลยโอ้โห โอ้ยเลอะแขนดีอีก โอ้โห
อืม
ขึ้นดิครับโอ้โหขึ้นดิโอ้โหอาการออก อ่ะคืนวาซาบิ
นี่เลย
กลางอวนแล้ว
เล่นต้องเล่นให้สุด แบบสุดๆเลย
อารมณ์เดียวกับกูปีที่แล้วเลย ส้มมาแล้ว
อ่าไม่ดับเลย
สี่ทุ่มเขรอบแรก
ถ่ายวิดีโอด้วย
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไม่มีคนดูเราก็จะหน้าด้านไหล ดับไฟข้างหลังแล้วบอมเพอเข้ามานะครับบอมเพอ
แดกสดไหมบอกแดกสดไหม
อืม
นี่มีหมายตากมั้ยเนี่ย มีตากอย่าง มี
แม่ไลฟ์สดชนกระต่ายบ้องซะได้กู ไลฟ์สดชนกระต่ายบ้องซะได้แต่บ้องก็ไลฟ์
โอ้ยมันติดมา
ปลาติดก่อนเลยนะตัวแรก
อุ้ยมาเต็มเลย
โอ้โหปลา ปลาล้วนๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว อยู่ใต้อวนบานเลยแต่ไม่ขึ้นผิวน้ำวะ
อืมใช่ใช่ล่างบานเลย
ขึ้นดิขึ้นดิ ขึ้นดิ ปลาขึ้นก่อนนะหมึกยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อ่าคุณจอนไม่เห็นเลย
อืมแต่มันไม่ขึ้นผิวน้ำแบบปีที่แล้วอ่ะ
ก็คือ
อุ้ยมาฝูงเบ้อเร่อเลยใหญ่ด้วย อ้าว
สวยงามอ่ะมันเป็นไงบ้าง
โอ้ยังเวียนอยู่ยังเวียนอยู่ยังเวียนอยู่
สักร้อยไหม
ร้อยโล
ตัว
ร้อยตัว
เป็นร้อยโล ร้อยโลนี่กูยิ้มปิดเลยนะ
ก็เมื่อกี้ วิ่งกลับกันเลยนี่เนี่ยขายหมึกอย่างเดียว
ใช่ตัวเล็กขึ้นมาเต็มหมดเลย นะลองนอกนอกให้ได้ไหม
นอกอีกเขาตูดจมไปนู่นแล้ว
เล็กเต็มเลย ใช่ ขึ้นเหรอวะ
หาอะไรพี่
ว่ามาไกลๆเดี๋ยวช้อนแม่งตัวเล็กๆเนี่ย
หวิง นี่ไง
นี่นี่อยู่แล้วมันท้องที่บอก เผื่อกูว่าเดี๋ยวมันมาใกล้ด้วย ทานเลย
สมัดโยอยู่นี่หน้าตีใสมากเลยนะ
เป็น ไม้ยาวๆตอกทั่ว อย่างนี้นะเด็กๆเจอเนี่ยตอกทั่วเลย แทงลูกนัดเดียว เนี่ยไม่ใหญ่นะเยอะเนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่ก็ขึ้นมาที่หลังเนี่ยโอ้โหเยอะด้วย ไม่เล็กมากนะน่ะ น่าจะได้ครอบรอบที่สอง
ตอนอยู่ตองโอ้เจออย่างนี้เนอะ ไม่ให้เจอขึ้นมาทีสองสามตัวสองสามตัว
นั่นน่ะฝูงปลาหมึกอะโอ้
น้อยนะมันตาย
อะไร
เล็กตัก
เล็กสัก
ได้วิ่งไหนตักถึงเล็กใช่ไหม
สักอะไรอะ
ปลา แยก
แยกปลานะ
ตัวนี้ออกออกไม่รู้
กล่องแบงค์อะ
เพื่อ
หวายป่าบานเลย
ไอ้ปี อยู่ต่อมาหาไม่เจอไอ้ปี
ไอเหลียบ
เหยียบไหนปี
ไอเหลียบก็มี
เดี๋ยวดิ
ไอเหลียบมีอันนั้นไอปีไอเหลียบมันมีน่ะ เดี๋ยวก็หงายหลังลงเรือ จับไปอยู่แต่ถ้าตียันจะยังอยู่เปล่า
เอาไอ้นั่นมันใส่ก้า
แปลตะกร้าเงินมาใส่บุ๊กเข่งอ่ะเข่งอ่ะ
ปี เดินยากเว้ย อร่อย
มาแล้วมาแล้วกระแทกแล้ว ไปชิบหาย ไอ้หมึก
กล้านี้เลยเหรอ
ตะกร้าเล็กก็ใส่นั่นอยู่ไง
อุ้ย
ไอ้แฮก
มาแล้วเดี๋ยวจะตี
โอ้ยเหยื่อเหยื่อเหยื่อ
ไปหน่อย
ไหนกำลังสวยเลย
แม่อย่าตายนะ ลงไปหงายท้อง
เรียบร้อย ไม่หรอกฟื้น
กูเสียวไอ้เหลี่ยมว้าบเลยเนี่ย เยอะเกินไอสัตว์ เดี๋ยวพี่นะ เดี๋ยวจะใส่เขาให้ ไม่ก็เดี๋ยวยืดให้แทงก็ได้แล้วบุ๊กช่วยพี่พัด เรามาลุ้นหมึกก้นถุง
เหลี่ยมเต็มเลย
เหยียบไม่หายเลย
แฮก
ไหน
ข้างสายอ่ะ
สวยเลย
แฮกแฮก
รู้ไหมนี่นี่นี่ก็แฮก โทษนะครับ
เฮ้ยมาสามเว้ย เบาๆไอ้จอนบีบเบาๆไม่รู้บีบเบาๆมือมึงหนักอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยกูยังไงหลัง
มือมึงหนักอยู่เบาๆหน่อย
เรียบร้อยไหม
แต่เฟิร์นบอก เฟิร์นน่ะตวงแล้วอีกต้นบอกอ่าเฟิร์น
เอ๊ะ อีก
เฟิร์นหัว เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
หัว
จอนหลบผมเกะกะเขา
มีหมึกไหม เอ่ย
อะไรอ่ะลูกอินทรีเหรอ
ไอ้เหลี่ยมไม่
ไอเหลี่ยม
เหลียบ
กล้าจับเลย
เกิน หมึกอ่ะ มีตายเพิ่มไหม
ไว้เหลี่ยมเดียว
ไม่มีแล้วมีตัวมีตัวมีตัวเดียว
ถึงเล็ก
เอาอยู่เล็กหรือใหญ่บอกได้นะ เตรียมตัว
กี่ตัวเอ่ย พี่แบงค์ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวผมช่วย ถ่าย
เล็กไป เอาเอาไอ้ หน้าเล็ก เอามาเลยหยิบมาเลย
ไหนวะ ไอโยนในแป้น
โอ้ย
กี่ร้อย
ตายตัวก็แบบปลาอะไรไม่รู้หรอ
ไม่
ดูไอ้สาก
ไม่เกิด ไม่มี
มีหมึกอีก เชิญด้วย
เรื่อยๆ เอ้ยโกยงั้นเลย
โกยเป็นเหมือนไอ้ตลาดนัดเฉยๆเขาปล่อยขายผ้าไอ้เนี่ย เฮ้ยไข่ ไอ้ปีพอแล้วเอาแต่หมึกก่อน ปลาเราเยอะแล้ว ปลาเราเยอะเยอะจนจะเยอะเกินไปแล้วปลา
ยังวะ
อ๋อรอบเดียวพอ
พอนะ ว่ายอยู่นู่นนะกวนตีนไหมน่ะ
ให้มันตักให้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 
ไม่ได้สวิงไม่ว่าง
แล้วแต่มาอยู่มามายังมายัง มาหาที่ใกล้ๆมาโอ้น้อง
ไหมถึงไหมถึงไหม
เลี้ยงวนลอยหลายตัวเว้ย
เอาโยโยน
ลอยเหรอ
มันจับไปพวกนี้เสียเสียไม่ได้ จับอยู่ไม่ได้
ของไอ้เจ้าไอ้หน้า
จับพี่ ข้ามข้ามให้พี่แบงค์
เออ
ข้ามมอไซค์กันนะ
พอแล้วมั้ง